สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกสาวก Fortuner ไฟย้อยนะผมต้องบอกเลยนะครับผมวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูแล้ว รถที่ผมเอามารีวิววันนี้นะครับจะเป็น Toyota Fortuner 3.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อดีเซลเกียร์ออโต้นะครับผมรถคันนี้เป็นรถปี 2011 นะครับผมเลขไมล์ 170,000 กิโลใช้งานมาปกติทั่วไปมากๆ ส่วนราคานะครับผมขายเพียงแค่ 679,000 บาท Fortuner โฉมนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอึดถึกทนแกร่งคุ้ม ทุกวันนี้คนยังขับกันเยอะ มี community ของ Fortuner ขับกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพามาดูเจ้า Fortuner คันนี้ดีกว่าว่าสภาพเป็นอย่างไร และสำคัญที่สุดนะครับผมใหม่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มาเริ่มดูกันเลยนะครับผมกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผม 3 ชั้นพร้อมโลโก้โตโยต้าไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโครมโปรเจคเตอร์มาแล้วนะแล้วด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับผมเจ้าของเดิมใส่ยาง AT มานะก็คือ All Terrain นะวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวนะครับผมคันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมขอบ 17 ซีรีส์ยางจะเป็น 265 55 R17 นะครับยางเป็นยางกลางปี 2020 นะครับผมสภาพดอกยางนะเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับว่ายางหนาๆนุ่มๆใช้ได้ยาวๆนะครับถัดมาเลยกระจกมองข้างคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเองกระจกมองข้างเนี่ยต้องบอกเลยนะครับผมสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากๆเพราะมีบานใหญ่นะเทียบกับมือผมเลยนะครับแล้วเจ้าของเดิมมีการติดไอแผ่นสติกเกอร์เนี่ยนะครับผมเคยเห็นเขาโฆษณาอยู่นะเป็นสติกเกอร์ที่เรียกว่ากันฝ้าขึ้นกระจกนะครับผมใครเคยใช้แล้วใช้ดีบอกต่อกันด้วยนะครับผมโอเคถัดมาด้านข้างนะครับผมมีบันไดเสริมข้างนะครับซึ่งต้องบอกว่า Fortuner เป็นรถที่ไม่ได้เตี้ยนะการมีบันไดเสริมข้างก็ช่วยให้ก้าวขึ้นรถลงรถได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองบนหลังคามี roof rack มาให้นะครับผมใครจะไปติด rack หลังคาเพิ่มอะไรก็มีตัวนี้ไว้ก็ดีนะส่วนตัวนะครับผมก็ใช้อยู่ แต่ไม่เคยติดอะไรเลยนะครับผมก็มีไว้ตกแต่งรถให้ครบองค์ประกอบนะครับแล้วก็ด้ามจับประตูคันนี้จะเป็นโครเมียมนะครับกุญแจคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถกดล็อกแล้วก็ปลดล็อกด้วยกุญแจได้รวมถึงหารถไม่เจอก็กดให้ลองครับ โอเคนะมันก็เป็นฟังก์ชันที่ต้องได้ใช้บ้างแหละบางทีจอดรถแล้วลืมนะครับผมโอเคสภาพสีโดยรวมคันนี้ผมบอกให้เลยว่ามันถูกเก็บสีมาแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างกันทีหลังนะครับตอนนี้ตามผมมาดูทางด้านท้ายรถกันเลยครับตามมาเลยครับทางด้านท้ายรถอย่างที่ผมบอกนะคันนี้เป็นโฉมไฟย้อยนะครับไฟย้อยก็คือตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีติ่งๆมานะครับถ้ารุ่นก่อนหน้านี้มันจะเป็นไฟตรงเลยเนาะจะไม่มีย้อยนะครับผม แล้วก็มาเริ่มดูฟังก์ชันนะครับผมไฟเบรกดวงที่3บริเวณสปอยเลอร์หลังนะครับผมใต้ตรงนี้จะมีกล้องมองหลังให้มาด้วยคือโฉมนี้เป็นโฉมที่ให้มาครบนอกจากจะมีกล้องมองหลังเซ็นเซอร์บริเวณกันชนท้ายก็มีมาให้ด้วยให้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผมด้านใต้มียางอะไหล่ให้มาครบมาเดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูเลย โอเคเห็นไหมครับ ผมไม่ต้องไปดันอะไรมันมากนะเพราะว่าเจ้า Fortuner มีโช้คคอย support อยู่แล้วเนาะไม่ต้องกลัวว่าฝาท้ายหนักหรือไม่นะครับไม่หนักนะครับผมด้านหลังนะครับมาดูเลยกว้างขวางนะเบาะแถว3สามารถพับได้การพับขึ้นของเบาะ Fortuner นะครับแถว3จะเป็นการพับขึ้นไปด้านข้างนะครับผมแต่ว่าถ้าใครกลัวสูญเสียพื้นที่เก็บของแล้วก็บวกกับว่าถ้าไม่มีคนโดยสารบ่อยๆผมก็แนะนำว่าถอดเก็บก็ได้แต่ผมไม่เคยถอดเก็บนะครับผมก็แขวนไว้อย่างนี้ปกตินะครับแถว3ก็มีแอร์ให้มานะครับผมเป็นแอร์ราวนะมีทั้งแถว2แล้วก็แถว3เลยสภาพผมก็สวยงามดีนะสังเกตจากผ้ายางนะครับที่เขาปูมาให้แล้วเนาะเจ้าของเก่านะ ก็คือสภาพผมมันก็ต้องสวยแหละเพราะผมคิดว่าเขาน่าจะปูมาตั้งแต่แบบออกรถแรกๆนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับแล้วก็ไปดูกันว่าภายในตัวรถใหม่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ ภายในตัวรถต้องบอกว่ามันสวยงามมากๆนะครับผมเริ่มที่คอนโซลนะคอนโซลสภาพสวยๆเลยนะครับแล้วก็มีเก๊ะล่างมาให้นะครับโอ้โหนี่ book service อยู่ครบนะครับผมโอเคมาดูกันอื่นกันต่อนะครับพวงมาลัยด้านหน้าผมนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มนะดูภายในหน้าจอตรงกลางนะดูอัตราการบริโภคน้ำมันน้ำมันคงเหลือในถังเข็มทิศอุณหภูมินะครับผมด้านหลังพวงมาลัยมี cruise control ทางด้านซ้ายก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดของ Toyota นะครับผมซึ่งมันใช้ดีมากๆเพราะว่า มันเป็นหน้าจอ touch screen ต่อบลูทูธได้มีปุ่มรับสายวางสายให้ครบเลยนะตรงกลางพูดมาแล้ววิทยุของเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ touch screen ได้นะการใช้งานก็ครอบคลุมครบครันแอร์นะครับผมแอร์เป็นระบบออโต้แล้วนะครับผมแล้วก็นะครับผมแอร์รุ่นนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันใช้มาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้นะจนมาหน้ายักษ์จนตัวนี้ก็ยังเป็นแอร์แบบนี้อยู่นะครับและแอร์ Toyota นะครับผมเย็นถึงใจนะครับจนต้องเบาแอร์กันเลยทีเดียวนะครับถัดมาด้านล่างมี power outlet มาให้2ตำแหน่งมีปุ่มแอร์หลังปุ่มแอร์หลังถ้าไฟไม่ติดไม่ต้องกังวลนะสังเกตเสียงแอร์ก็พอนะครับผมเพราะถ้าไฟไม่ติดมันเป็นแค่หลอดขาดนะแต่ระบบแอร์ยังใช้ได้นะครับผมแล้วก็ traction control การลื่นไถลมาให้มี USB แล้วก็อนุรักษ์นิยมแบบช่องเสียบออกมาให้นะครับผมที่วางแก้ว Fortuner นะครับผมเฉพาะด้านหน้ารถนะนับเลยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 จุดนะครับผมถัดมาคันนี้เป็นเกียร์ขับ4เนาะ ซึ่งเกียร์ขับ4รุ่นนี้นะครับผมจะเป็น full time ก็คือเป็นการขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานั่นเองนะครับผมแต่การใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งเวลาขับปกติเราใส่แค่ตัว H ก็คือ High ปกติได้เลยนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้ของเขานะครับเบรกมือ สภาพที่เท้าแขนสวยงามนะครับเปิดออกมาก็เป็นช่องวางของเนาะ ก็เก็บของได้พอสมควรนะครับเบาะหนังคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเบาะหนังคันนี้สภาพสวยงามสมบูรณ์สุดๆนะครับผมและเบาะคนขับยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผม Fortuner ความปลอดภัยให้มาแน่นอนนะครับผม Airbag คู่หน้านะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ไอ้ปุ่มหมุนๆเนี่ยไว้เพิ่มแสงลดแสงภายในหน้าปัดเนาะความเร็วนะครับผม กระจกทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าหมดออโต้ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองนั่งเบาะแถว2ดูว่าแถว2นั่งสบายขนาดไหนนะครับผมตามผมไปเลยครับเบาะแถว2 Fortuner นะผมนั่งให้ดูเลยนะครับว่าถ้าเวลาเรานอนไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย มันก็สบายๆอย่างนี้นะครับไม่อึดอัดเลย headroom เหลือๆนะ legroom ก็เหลือนะครับผม มาดูสภาพเบาะแถวหลังเนี่ยก็ต้องบอกนะครับสภาพยังสวยงามสมบูรณ์อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะมาครับเดี๋ยวผมจะพับเบาะแถว2ให้ดูนะ step พับเบาะแถว2สามารถพับแบบนี้ก็ได้นะครับ ดึงแล้วมันก็จะพับลงมานะครับ ถ้าอยากพับไปข้างหน้าอีกนะมันจะมีตัวดึงอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่นะ ใส่จักรยานไปซื้อทีวีอะไรอ่ะขนของขึ้นได้หมดเลยนะเพราะว่า Fortuner ที่เก็บของทางด้านท้ายเขากว้างมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างรถคันนี้ดีกว่าว่าโครงสร้างรถคันนี้เป็นอย่างไรนะครับผมตามผมมาเลยครับ มาครับมาดูกันเลยมาเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3,000 ซีซี 163 แรงม้าอัตราการกินน้ำมันก็ขับทั่วไปก็อยู่ 10 11 12 อะไรนะแล้วแต่เท้าบุคคลแต่ละบุคคลนะมาดูสภาพห้องเครื่องต้องดูฝั่งนี้จะชัดกว่านะครับตามรอยต่อของเครื่องไม่มีการรั่วของน้ำมันนะสังเกตไอ้ที่ดำๆกับเงินตัดกันนะครับผมแล้วสังเกต QC ต่างๆนะ น็อตไม่เคยถูกแกะนะครับเครื่องยนต์คันนี้ไม่เคยถูกแกะนะแล้วมาดูนี่โครงสร้าง น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะนะครับผมไล่ไปเลย สลักโตโยต้าคมๆรูกลมๆนะครับ สวยๆนะครับผมสติกเกอร์เลเบลน้ำยาแอร์อยู่ครบนะ ไม่เคยแกะนะครับแล้วก็มาดูนี่ ซื้อโตโยต้าต้องดูตรงนี้ เลเบลมกแผ่นเพจแผ่นเพจก็ไม่เคยถูกแกะนะครับเดิมๆนะไล่มารูกลมๆนะครับผมสติกเกอร์กันกระแทกนะครับผมไล่มาเลยนะครับรูกลมๆรูกลมสลักคมๆนะครับสวยๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ ตามมาดูกันต่อนะครับผม โอเคเข้ามาเลยครับ เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้นะ น็อตประตูหลังเป็นยังไงน็อตประตูหลัง บนไม่เคยแกะล่างไม่เคยแกะโอเคจบมาดูประตูทางด้านหลังกันต่อนะครับ โอเคมา เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆนะครับผม คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะ มาดูท้ายดีกว่า น็อตฝากระโปรงท้ายเคยถูกแกะคันไขนะมีรอยจางๆให้เห็นอยู่นะแต่มีร่องรอยก็ต้องบอกว่ามีนะครับผมเคยแกะจริงๆนะครับผมแต่มาดูนี่ตามรางน้ำตรงนี้ เม็ดอาร์คสวยๆตรงนี้เนาะไล่ลงมาสติกเกอร์กันกระแทกเก่าๆอยู่ครบนะครับผมแล้วมาดูตรงชายล่างดีกว่าว่าโดนมาเปล่า เห็นปะ ไม่โดนเนาะแผ่นเพจสวยๆนะครับโอเคนะ ไปดูที่อื่นกันต่อ อ่ะเข้าไปเลย เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆเดิมๆคมๆชัดๆนะครับผมคันนี้โครงสร้างสวยๆนะ มาดูกัน เม็ดอาร์ตสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะครับผมคันนี้เดิมๆโอเค เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือทดลองขับมาดู feeling การขับเจ้ารถคันนี้กันเลยดีกว่าตามผมไปเลยครับ โอเคก่อนที่เราจะเดินหน้านะผมขอถอยหลังก่อน นี่นะครับกล้องมองหลังใช้งานได้จริงนะมีกล้องมองหลังมาให้เลยรวมถึง มีเซ็นเซอร์ทางด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับผมไป Fortuner รุ่นนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับเรียนคุณลูกค้าอย่างนี้นะครับพวงมาลัยมันจะไม่ได้เบามากนะแต่ว่าไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับผมยิ่งเวลาที่เรารถมันไหลไปนะมันก็จะยิ่งการใช้งานพวงมาลัยก็จะยิ่งลื่นนะฮะตามการขับขี่ของเราไปเลยนะครับผม รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่ายอดฮิตนะครับผมชอบมาก เพราะว่ามันอึดถึกทนอ่ะ ไม่เคยเห็น Fortuner ขึ้นรถสไลด์อย่างนี้ดีกว่านะครับผม วงเลี้ยวก็ขับง่ายนะครับผมผู้หญิงขับได้ผมบอกให้คันนี้ผู้หญิงขับได้ โอเคเลย อัตราเร่งก็ดีอยู่แล้วนะรุ่นนี้เนาะมีแต่คนว่า Fortuner ขับเร็วอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอัตราเร่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันก็แล้วแต่ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่นะครับผม ก็ตกโลละ 2.6 บาทนะก็ถือว่า เป็นอะไรที่รับได้นะครับผมสบายๆถือว่าไม่ได้กินเลยประหยัดด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผมตามผมมาเลยครับ ก็ใครที่กำลังหารถที่คุ้มค่าอึดๆแกร่งๆสามารถไปกันได้หลายๆคนนะครับผมก็รับเจ้าคันนี้เป็นตัวเลือกไว้สักคันแล้วกันแล้วก็นะครับลูกค้าวิสารออโต้นะครับผมซื้อรถกับเราไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการหลังการขายนะครับผมเรารับประกันให้2ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับและโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 2.49% ตลอดอายุสัญญาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.